วันเด็กอยากได้ได้มั้ง
ไม่มี
นั่นเลยอยากได้อะไรล่ะของเล่นอะไรรถอ่ะ
รถ
รถเนาะแมคโคร นี่วันเด็กอยากได้ได้มั้ง
อาจารย์ ตุ๊กตา
อยากได้เลย ตุ๊กตา อยากได้เลยวันเด็ก
ตุ๊กตา
การ์ตูน อยากได้การ์ตูน
วันเด็กที่จะเข้ามาถึงภายในไม่กี่วันนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าหลายๆคนนะครับเด็กหลายๆคนนะครับมีความฝันและมีความหวังว่าอยากได้ของเล่นหรืออยากได้อะไรก็แล้วแต่ซึ่ง นะครับสิ่งที่อยากได้ของแต่ละกลุ่มของแต่ละคนเนี่ยมีความต่างกันนะครับ ในวันเด็กบางที่นะครับมีการจัดให้เด็กเยอะแยะมากมายแต่มีหนึ่งที่นะครับที่ไม่ได้รับการดูแลแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยจัดและก็ดูแลให้นะครับแต่ ผมแค่อยากจะมาถามความรู้สึกเด็กแค่นั้นเองว่าเขาอยากได้อะไรบ้างนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะ หาของไปให้เขานะครับ มาดูกันนะครับว่าความฝันของเด็กๆมานิเนี่ย นะครับว่าเขาอยากได้อะไรบ้าง นะครับเพราะว่าฉะนั้นนะครับว่าเราอยากรู้แค่ว่าเขาอะอยากได้เหมือนกับเด็กบ้านๆแถวๆบ้านเราหรือเปล่าหรือว่าอยากได้เหมือนเด็กในเมืองอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาฟัง ความคิดนะครับสิ่งอยากได้ของ เด็กๆดูนะครับว่าเขาอยากได้อะไรในวันเด็กนี้ เราฟังกันดูครับ
อยากได้เลยฮะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาฮามิ
ได้ป่ะอยากได้ได้ป่ะฮะ
อยากได้
มงกุฎมงกุฎอยากได้มงกุฎโอเคนี่วันเด็กอยากได้ได้มั้ง
อาจารย์มันก็ตุ๊กตา
อยากได้เลย ตุ๊กตา อยากได้เลยวันเด็ก
ตุ๊กตา
ฮะ การ์ตูน อยากได้การ์ตูน อยากได้ได้ป่ะ
กชิโลกันคู
รถซิโลกับไมโคร วันเด็กอยากได้ได้มั้งอะไรล่ะของเล่นอะไรรถอ่ะ
รถ
รถเนาะแมคโคร
ชิโล
อยากได้ได้มั้งวันเด็ก อยากได้ได้มั้งวันเด็ก ฮะ อยากได้เลยวะ
รถ
วันเด็กอยากได้เลย
รถ
รถเตอร์ รถ อยากได้รถใช่ไหม เอา <laughs> ทุกคนครับ วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยก็จะเป็นวันเด็กนะครับมาถามเด็กๆว่าเขาอยากได้อะไรกันบ้างบางคนบอกว่าอยากได้รถ10 ล้อบางคนบอกว่าอยากได้รถแมคโครอยากได้รถได้ปะ แมคโครไอ้ วันเด็กนี้ถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อแมคโครไปหารถซื้อรถมาฝากเด็กๆกัน อยากได้เลยฮะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ไปที่ภาษามันนี่ว่าบือลบ ภาษามันนี่ว่าบือลบ
อัมยิก
ฮะ
อัมยิก
อัมยิกใช่ไหมไปกันนั่นอัมยิกก่อน
ไปดิไปดิไปดิไป
ครับวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ ทัพของแอดที่นี่ก็อยู่ใน เป็นส่วนของชาวบ้านนะครับ แอดชีก็อยู่ที่นี่ ก็ มาเยี่ยมเยียนวันนี้ แล้วก็มาถามเด็กๆว่าอยากได้อะไรบ้างวันเด็ก บางคนก็บอกว่าอยากได้รถ สี่ล้อแมคโครบ้างเมื่อกี้ผมไปแอบดูเด็กๆมาว่าเด็กๆเขาเล่นอะไรกัน นะครับเพราะว่า เด็กๆที่นี่นะครับเขาก็ ค่อนข้างที่จะ มีการบางทีก็ได้เล่นกับเด็กบ้านชาวบ้านนะครับก็ได้รับอิทธิพลมาบ้างก็เลยเห็นวิถีนะครับว่าเขาอยู่กันยังไง นะครับก็อยากที่จะเล่นเหมือนกับเด็กทั่วไปเล่น นะครับ ก็วันเด็กนี้ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวก็ จะ หาของมาให้เขาดูนะครับว่า โดนใจเขาหรือเปล่า